ป้ากระโดดออกจากจาน
ขายายายทาน ไม่โอ
สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ป้าเพชชี่จะทำเมนูนะคะ เป็นอ่าคริสต์มาส family นะคะดินเนอร์นะคะ ก็คืออ่าเฉพาะครอบครัวเรานะคะลุงคริสก็ก็คือเป็นเมนูพิเศษหน่อยนะคะ บางทีแฟนทางบ้านบางบางท่านก็อาจจะเป็นอ่า Easter ham ใช่ไหมคริส Easter ham แต่ว่าวันนี้เราจะทำเป็น sausage
Saucisson.
ซอสซิซอซอสซิซอนะคะ เมนูนี้แม่ย่าสอนป้าเพรชชี่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเป็นเมนูที่ลุงคริสชอบมากนะคะ ก็เราจะเอามาต้มก่อนนะคะ และส่วนเครื่องซอสอะไรของเขาเราค่อยดูที่หลังนะคะ คือซอสอันนี้ก็คือเอามาจากไส้กรอกอันนี้นะคะป้าจะเรียกไส้กรอกง่ายๆเอามาจากสวิตเลยนะคะ ก็จะมาทำเป็นเมนูพิเศษนะคะ เป็นคริสต์มาสดินเนอร์กับครอบครัวนะคะ ก็คือเราก็คือจะเอามาต้มอย่างนี้นะคะ โดยใช้ไฟอ่อนนะคะ เหมือนแช่เข้าไว้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ อย่าไปใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าไส้กรอกจะแตกนะคะ แล้วมันจะไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ ก็ ไฟอ่อนเลยนะคะ เหมือนให้เขาแบบว่า ค่อยๆแบบว่า ลวนไปเรื่อยๆ ด้วยไฟอ่อนอ่อนเลยนะคะ ห้ามแรงนะคะ ถ้าแรงเนี่ยมันจะแตกค่ะ แล้วมันจะไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ ไฟป้าเพชชี่อ่อนแบบนี้นะคะเทคนิคของป้าเพชชี่นะคะ ก็คือต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สไว้นะคะ ประมาณ สามสี่ นาทีนะคะ ค่อยเอา ไส้กรอกของเราลงไปต้มนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็เปิดไฟเป็นไฟอ่อนแบบนี้นะคะ ต้มไปเลยค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปอะค่ะ เหมือนให้เขาสุกจากข้างในนะคะ หลังจากที่เราต้มไส้กรอกของเราอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะมาทำ น้ำซุปนะคะ ซุปผักของเขานะคะ ที่กินคู่กับไส้กรอกของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ นี่ค่ะ ตั้งหม้อหรือว่ากระทะก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ หอมหัวใหญ่ ท่านี้จะร้อนเร็วมากเลยนะคะ จะร้อนเร็วมาก หอมหัวใหญ่ของเราผัดมาจนหอมแล้วนะคะ มีกลิ่นแล้วนะคะ ก็ตามด้วยนี่ค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ คือสองอย่างนี้ก็จะทำให้น้ำซุปของเราหอมนะคะ ก็เลยต้องไปผัดก่อนนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยน้ำต้มสุกนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ซุปหมูก้อนนะคะ เมนูนี้เขาจะไม่ปรุงอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราจะได้ความหวานจากผักอยู่แล้วนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะปรุงด้วยพริกไทยนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็ซุปก้อนแค่นั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะป้าเพรชชี่ก็จะตามด้วยมันฝรั่งนะคะ ทีนี้ก็จะเคี่ยวไปครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เอาให้ผักของเรานุ่มตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ยากค่ะ นี่ก็ให้เขาเคี่ยวไปแค่นั้นเองค่ะ ด้วยไฟกลางนะคะ ส่วนไส้กรอกของเรานะคะ ก็ค่อยๆนะคะ นี่ค่ะรวนไปแบบนี้ด้วยไฟอ่อนนะคะ เห็นไหมไม่ไม่แตกเลยนะคะ นี่นะคะก่อนเมนูอาหารหลักนะคะ ลุงคริสเขาก็ จะมีออเดิร์ฟนะคะ เป็นแซลมอนลมควันนะคะ แซลมอนลมควันกับขนมปังนะคะเราก็จะกินออเดิร์ฟกันก่อนนะคะ สองสาม ก็ตอนนี้นะคะอุ้ยสวยมากเลยค่ะ ไส้กรอกป้าเพรชชี่ไม่ไม่แตกไม่บานนะคะอุ้ยเนี่ยนิ่มเลยค่ะตอนนี้ นี่ก็เอามาใส่ในหม้อ หม้อซุปของเรานะคะ ตักมาใส่หม้อซุปเลย นี่ค่ะ ก็จะให้แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไปค่ะ ค่อยๆเคี่ยวไป อุ้ย อันนี้ลอกนิดหน่อยค่ะ ก็ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ เพื่อให้ น้ำมันของไส้กรอกนะคะ เขาไหลซึมลงไปในซอส โอเค เดี๋ยวหลีไฟนี่ก่อน แป๊บนึง โอเค โอเค อ้าวไม่มีซ่อมเหรอ
Huh.
เออ
Mimi what?
ไม่มีซ่อม มีแต่มีด เอามีดมาแทงกินหรือไง
Mimi what? Some.
เจ้า
อ่ะ ลืมซ่อมอ่ะที
Ah,
อ่ะคริสซ่อม
thank you.
อ่ะ
คิว
thank you นะคะ
เออ
โอเค ก็มาแล้วนะคะ ออเดอร์ของเรานะคะ แซลมอนลมควันนะคะ ก็ขนมปังแล้วก็เนยนะคะ ก็เดี๋ยวให้ลุงคิดกินเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่าน้องทับทิมกับแม่ก็เพิ่งจะเคยกินครั้งแรกก็ Merry Christmas นะคะ Merry Christmas เอฟซี
Merry Christmas.
ทุกคนเลยนะคะ ขอให้แฟนทางบ้านได้รับพรนะคะ อย่างล้นเหลือเลยนะคะ เหมือนอย่างที่เราได้รับนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าข้างบนนะคะ แบบว่าอย่างล้นเหลือเหลือเฟือเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราครอบครัวเราน้องทับทิมลุงคิดป้าเพชซี่แล้วก็แม่นะคะ ก็ขอ Merry Christmas everybody นะคะเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ
Merry Christmas. Enjoy. Mm.
มากินไปด้วยกันค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
โอเคอ่ะลุงคิดโชว์ ลุงคิดโชว์สิ
You first. Ah, I want to show.
อ่าโชว์โอ เค
Okay, take one.
อันนี้แม่อ่าตอนแรกอ่ะก็กินไม่เป็นหรอกแต่ว่าพ่อลุงคิดเนี่ยเขาจะเอามะนาวนี่แม่นี่
One.
เอามะนาวเนี่ย แต่แตะใส่แม่ <laughs> มะนาวเนี่ย
Butter.
ก็จะแตะแล้วมันจะทำให้ไม่เลี่ยน
And
อือฮึแล้ว
แล้วนำมันหลุด
นำ <laughs> แม่บอก
from my side, I not say lemon.
นำเลย เนอะลุงคิดก็ไม่ชอบนี่เนย
Mm-hmm. But I, I like it with butter.
ถ้าอ่าฮะ
Up to you.
จะเอาเนยบอกป้านะทีมนี่แล้วก็
Mm.
แล้วก็ก็จะเอาอย่างนี้ทำดูลุงป้าก็แอบดูลุงเรื่อยอ่าแซลมอนมีสองแบบนะแบบใส่อ่าพริกไทยกับแบบไม่ใส่พริกไทย
Mm.
อันนี้เนยแม่เอาขนมปังไหมลองเนี่ยเอานี้เอาเนยนี่ทานี่
ดีอยู่
Mm.
ดีแม่แม่ก็ไม่เคยกิน
You.
ก็ก็คิดบอกว่าไม่ต้องแม่แม่เขาเล่นของเล่นแม่เขาเล่นนิดหน่อย
Hello, Tatim is professional. She know how to butter the bread.
ใช่ทับทิมก็รู้ค่ะทับทิมก็ชอบกินอาหารแบบนี้
Uh,
ขนมปังข้ากับเนยก็ได้กินผักก็ได้
กึกกึกกักกัก
do for you, mama, help her.
ไม่
<laughs> You cannot do help her.
แบบนี้
แม่บอกจะกินยังไงดีวะ
Come on, okay. Please. Mm.
อืม thank you
Amazing you.
Thank you
<laughs> You're welcome, Mama.
มา
แม่
ก็
แม่ก็มึนนิดหน่อยนะเขาไปปาร์ตี้มาเขาก็
อืมคุณแม่แบบดี
แบบดี
ข้าวกินกัน
ป้ากระโดดออกจากจาน
ดีบาจังเลยเนาะ
กินไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะแม่ เดี๋ยวมันจะมีอาหาร อันนี้ออเดิร์ฟเฉยๆ
Mm-hmm.
ยังไงก็แข็งก็นี่
แม่บอกคอแข็งแบบเสียหัก ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวรอกินอันนู้น อันนี้ใช่ไหมมัน
Mm. How taste okay?
มันเป็นปลาดิบ
Okay.
เนี่ย เลย บ่
I like it.
อืม ไม่
โอ้
ไม่โอ โอเค อันนี้ให้คิด
โน
คิดก็ชอบ
Mm-hmm.
ทีมจะเอาก็เอานะ
เงินเเงินโซดาก่อนโนโนโน
You take.
ไม่โอ
ตอนแรกก็กินไม่เป็นนะ ไม่ชอบเลย ป้าก็ยังกินไม่ค่อยนั่นนะ แต่เห็นพ่อลุงก็เอามะนาวใส่ มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยคาว คือสำหรับป้ามันคาวอะค่ะ แต่เราเป็นคนไม่ค่อยกินดิบก็เลยแปลกๆ
But the carrots and the cucumber okay.
เอ อ แม่ก็ <laughs> แม่ก็กินแต่แครอทค่ะ แม่กินแครอทกับแตงกวานะคะ
Mm-hmm.
ไม่โอคิดโน
ไม่เป็นไร
โน
<laughs> ไม่เป็นไร
แต่ไม่โอไม่กิน
อืม ไม่เป็นไรแม่
ไม่กิน
เดี๋ยวรอ รอไส้กรอกแม่ ไส้กรอกนั้นอร่อย มีมันฝรั่ง
อือฮึ
อันนี้พอก็แบบ
ไม่โอ
อืม ไปไปรอตรงนู้นก่อนก็ได้แม่
อนุญาตนะคะ เอฟซีขอโทษจ้า
อืม แม่เขาจะอ้วกอะค่ะ เขาเขา
ไม่ไหว
<laughs> บอกไหว เพราะว่าอาหารแบบนี้เขา เขา เขา เขาไม่ค่อยถนัดค่ะ แล้วไม่เนย
ขอลาไปก่อนนะคะ ยายๆทาน ไม่โอ ตรงๆก็
ตรงๆ <laughs> บอกตรงๆ
ไม่โอ
บอกตรงๆ
ไม่อร่อย ไม่ไม่อร่อยก็ไม่อร่อยแค่แม่โซดา
เพื่อนบอกไปคุยกับโซดามันไม่อร่อยก็ไม่อร่อยนะลูก อืม มิวสิกจะเข้านั่นป่ะ
Huh? I don't know. I hope no problem. Yeah. Yeah, definitely. Good.
เดี๋ยวสักพักก็นั่น
เอาอีกไหม No? Why?
ปากก็พืดโป่งอันนี้เป็นออเดิร์ฟแต่คุณคิดก็ชอบคุณคิดเป็นคนที่ชอบแซลมอนลมควันมากป้าก็ไม่ค่อย
Mm. This is classic. I eat that every Christmas in Switzerland.
อื มคิดก็กิน
Mm.
แต่รอรอนู่นรอที่ป้าตุ๋นอยู่นะอร่อย อันนั้นรับรองชอบทุกคนน่ะ แต่อันนี้เป็นออเดิร์ฟแล้วคุณคิดก็กินทุกคริสต์มาสนะ กินเท่าที่กินได้ทิมเดี๋ยวรอ อันนี้เสร็จเดี๋ยวก็
Mm.
เดี๋ยวป้าพี่ซี่ก็จะไปจัดจานอันนู้นมา
Mama say, ah, now I understand why you have to go to Tops. <laughs> Buy there.
อืม
Mm-hmm.
เยี่ยมมา มา
Oh, you go buy smoked salmon.
อืมใช่ค่ะ
Ah, yeah.
หาซื้อยากด้วยนะคะ ต้องไปซื้อที่ท็อป เอาแมคโครมีไหม เราไม่เห็นนะคะที่แมคโครอาจจะมีแต่เป็นแบบอัดแข็ง with ice
Mm-hmm.
อัดแข็ง
But it's not the same. It's not smoked.
ช่องแช่ แข็ง
The sushi salmon and this is not the same.
อื
This is smoked.
ม อืม
Mm-hmm.
อืม ตอนนี้นะคะ แม่ก็เจอแซลมอนไปก็มานั่งดูทีวีตรงนี้นะคะ เดี๋ยวป้าเพรชชี่จะไปเตรียมอาหารอ่าที่ป้าไส้กรอกกับแม่น่าจะกินมันฝรั่งได้ค่ะ โอเคค่ะ อาหารจานที่สองของเราก็มาแล้วนะคะอ่ะแม่ มาชิมอาหารจานที่สองแม่ก็ป้าเพรชชี่ก็ให้ไม่เยอะนะคะ
ไม่กลัว
ก็เนี่ยเมนูที่เราทำไป
กลัวอาหารฝรั่งฮะ
แม่แม่ดูกลัวอาหารฝรั่งค่ะลูกเขยบอก
<laughs>
โอเค ค่ะ โอเคนะคะ
อืมแซ่บ
ก็ลุยกันเลยนะคะ
Yes.
แล้วก็ให้แม่เขากับน้องทัพทีมได้เรียนรู้ไป
Mm.
ค่ะ
This skin up cut
อันนี้ช้อนก็มีนะแม่มีซุปซดได้
Have skin here.
เออ เอาออกนะคะ
Mm. Take out.
เบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์ของ
อืมแบบนี้แซ่บ
เอาแม่บอกแบบนี้แซ่บว่ะจ้ะอือฮึ
แบบแซ่บ
Like potatoes, huh?
อือฮึอืมกินกับนี่แม่
Mm-hmm.
มันเป็นไส้กรอกก็เดี๋ยวหนูตัดให้ มันจะออกเปรี้ยวๆ มันจะเหมือนรสชาติจะคล้ายๆแหนมบ้านเรา แต่มันจะกลมกล่อมกว่า
อืมแบบ
บ้านเรามันจะเปรี้ยวโดดใช่ไหมแต่อันนี้เขาจะ
แบบแซ่บ
อือฮึอันนี้กินได้ค่ะแม่ แซลมอนไม่โอใช่ไหมแซลมอนไม่โอ แม่บอกอันนี้โอเค อร่อย
But potatoes you love, yeah?
อือฮึแม่ก็ชอบกินมันฝรั่ง
Mm-hmm. Yeah. Mm.
อือฮึเป็น ไง
Good sausage, yeah. Good, good sausage, right?
คิดบอกว่าไส้กรอกเอามาจากสวิตเลยนะคะเนี่ย
You cook a lot.
ขึ้นเครื่องมาเลยนะคะเนี่ย เราแม่ลุงคิดค่ะซื้อ
Mm.
ซื้อให้นะคะจะกินก็ออก
นี่แม่มันยังถือปากเล่าปลานั่นน่ะนี่มันก็แข็งมือกันหมัดไป
โอเคไม่เห็นเหมือนกัน
I think this is
ไส้กรอกอร่อย
style topping.
อืม
Mm.
อืม
Made for her.
อร่อยป้าเพรชชี่ชอบมากเลยตอนแรกอาหารฝรั่งนะคะ อยู่กับลุงคิดแรกๆมีอันเนี้ยที่ป้าชอบอย่างเดียวอย่างชีสอะไรเมื่อก่อนอ่ะก็กินไม่ได้ ก็กินไม่ได้ค่ะ กินแล้วก็แบบว่า มันมันผะอืดผะอมเหมือนแม่เหมือนเหมือนแม่อย่างนี้เลยค่ะ แต่พอมาเริ่มกินเรื่อยๆ กินบ่อยๆ มันก็จะชิน แต่พอเมนูนี้กินครั้งแรกลุงคริสทำตอนอยู่เชียงใหม่อยู่สเตย์เชียงใหม่เนาะแม่ลุงคริสฝากมาเป็นของคริสต์มาสเลยลุงคริสทำให้กินโอ้โหย
Mm-hmm.
กินครั้งแรกก็ใช่ กินครั้งแรกก็ถูกใจเลยค่ะ เมนูเนี้ย
Yeah.
ตอนแรกอะเมนูคริสต์มาสป้าเพชซี่จะทำอะไรนะแฮม Easter ham
Easter ham.
ใช่ไหมหรือ
When?
ไม่ before my plan
Oh, your plan. Yeah, you want to make the roll ham, the rolled ham, yeah.
ใช่ ค่ะ แต่ ทีนี้มันมันมันออเดอร์ยากมากสั่งยาก
Mm-hmm.
นี่ลุงคิดก็เลยว่าอ้าวมันมีอันนี้อยู่ในตู้เย็น
Mm-hmm.
อืมแม่เอาเครื่องดื่มไหมเอาชาเขียวไหม
แซ่บ
หืม
แซ่บ
แซ่บก็แซ่บก็กินเยอะ
Mm.
นังสี่นี่ไหมมันต้องแซ่บ
ๆอืม
กินปลาแซลมอนแล้วกัน แบบแซ่บ
เอาเครื่องดื่มอะไรไหมแม่
มามา
I think tomorrow in the church they tell the Christmas story.
อืมอืม
No?
เขาก็คงจะเล่น ผมคิดบอกว่าพรุ่งนี้ค่ะ ที่โบสถ์เขาก็คงจะมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นนะ
Mm-hmm.
โชว์ เกี่ยวกับเรื่องราววันคริสต์มาส ใช่ค่ะ
And you know the Christmas story?
Of course.
I know. You know better than me.
No. I know when I <coughs> eighteen year
Mm-hmm.
ป้าเพชซี่ก็ รับเชื่อครั้งแรกก็ตอนอายุสิบแปดนะคะ ไม่ใช่พ่อลุงคริสนะคะ เชื่อก่อนหน้านั้นแล้วค่ะตั้งแต่ยังเรียนวิทยาลัยอยู่เลยอะ โอ้โหค่ะ เหลือเชื่อนะคะ
แบบแซ่บ
แซ่บมากใช่ไหมแม่ โอ้แม่กินหมดเลยค่ะ แม่เอาอีกไหม
No.
เออพอแล้วใช่ไหมโอเคค่ะแม่ไปไม่ได้เดี๋ยวพวกหนูเคลียร์กันเองนะคะหูยแม่
สุดยอด
อืม สุดยอดดู
เยี่ยมเยี่ยม
<laughs> ขอบคุณค่ะโซดาบอกให้หนูซิมแน่โอ้ถ่ายปุ๊บก็ขี้กากมาทุกทีเลยโซดาเนี่ยน่าเบื่อมากเลย ก็เอาลุงคริสเอาไส้กรอกมีได้นะเนี่ย
เยี่ยม
Mm, take one from you there.
แย่แย่ได้เอาได้เอาได้ ทับทิมถ้าน้ำแห้งก็ไปเอาโอ้ทับทิมก็จะหมดเหมือนกันนะไส้กรอกก็หมดละ
แซ่บ
อืม
แนวมากิน
แม่เขาชอบ
แนวมามาก็ไม่โอ
อืม แม่เขาถ้าเขาไม่ชอบอะไรเขาจะไม่กินเลยนะคะเขาเขากินไม่ได้เขาจะเห็นไหมเขาจะคอเขาจะแข็ง แต่ถ้าเขาชอบนี่ยังไงก็กินนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่ Merry Christmas ค่ะ
อ๋อ
ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ คุณแม
สวัสดี่ค่ะเอฟ
อืม
ซี
อ่าฮะค่ะ
ยายยายก็พูดตรงๆแซ่บไม่แซ่บยายยายก็พูดตรงๆไม่แซ่บยายก็ไม่กิน
อือฮึ
อืม
แซบยาก็กินหมดใช่ไหม
บ๊ายบายอ่าแซ่บยายก็กินหมูบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
bye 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 ค่ะ โอเค Merry Christmas สิคน bye bye
บ๊ายบาย
bye bye นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โบสถ์ค่ะ
Enjoy your Christmas dinner.
ค่ะ
ว่าไงหนูอยากอะไรหนูหนูอยากอะไรลูกแซ่บแนวแซ่บกินเบิด